สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งด้านหลังของครูนั่นก็คือเทพีเสรีภาพนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆของโลกใบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปด้วยตนเอง เราจะไปกับ Google นั่นเองนะครับ ซึ่ง Google ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการในโลกออนไลน์นะครับ ทั้งในส่วนของการค้นหาข้อมูล การเก็บข้อมูลนะครับ รวมทั้งการค้นหาสถานที่ต่างๆ บน Google Map นั่นเองนะครับ ซึ่ง Google Map ก็จะเป็นเว็บไซต์ให้บริการทางด้านแผนที่นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการโดยฟรีๆเลยนะครับ ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจากการค้นหาแผนที่แล้ว Google Map ยังมีอะไรที่พิเศษมากกว่านี้อีก นั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะลงไปเดินในสถานที่ต่างๆของโลกใบนี้นะครับ เปรียบเสมือนกับว่าเราได้ไปท่องเที่ยวบนพื้นที่ต่างๆบนโลกใบนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น ตรงที่เราเห็นอยู่กันตรงนี้นั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง อย่างที่ครูได้บอกไปในช่วงต้นเนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าเราอยากไปในสถานที่อื่นๆนะครับ เราสามารถค้นหาสถานที่ต่างๆบนโลกใบนี้ได้จาก Google Map นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ location แล้วเราสามารถที่จะกดลงไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดก็ตามนะครับ อย่างเช่น ถ้าครูอยากจะไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ลอนดอนประเทศอังกฤษเนาะ เราสามารถที่จะเลื่อนหาลอนดอนได้จากแผนที่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกสถานที่ที่เราอยากจะไปนั่นเองนะครับ โดยการเลื่อนหาในแผนที่ จากนั้นถ้าเกิดว่าเราได้สถานที่ที่เราอยากจะไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดคนแล้วก็ลงไปเดินในพื้นที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้ก็คือเป็นบนถนนนะครับ เป็นบนถนนของประเทศอังกฤษนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนไปตามเส้นทางการเดินรถของประเทศอังกฤษได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะค้นหาสถานที่ต่างๆของแผนที่ได้นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์หรือว่า search ข้อมูลได้จากด้านข้างตรงนี้นะครับ อย่างเช่น หอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ ขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูล จากนั้นก็ แผนที่ Google Map ก็จะปักหมุดให้เรานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะลงไปดูหอนาฬิกา Big Ben ได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นในช่วงที่มีการซ่อมแซมอยู่นั่นเองนะครับ อีกที่หนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่บ่อยๆเนาะ นั่นก็คือโรงเรียนของเรานั่นเองนะครับ เราอยากจะไปโรงเรียน เราก็ต้องมาค้นหาที่แผนที่ Google Map จากนั้นหาในแผนที่ให้เจอนะครับ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าใครหาไม่เจอ เราสามารถที่จะพิมพ์ลงไปในช่องค้นหาได้นะครับ เราก็ถึงโรงเรียนของเรานะครับ น่าจะพอทำให้เราหายคิดถึงโรงเรียนไปบ้าง นอกจาก Google Map จะให้บริการในเรื่องของแผนที่แล้วนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ Google Map ยังให้บริการในส่วนของการตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของเส้นทางการจราจรด้วยนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะคำนวณเวลา คำนวณระยะทางให้กับเราได้ โดยที่เราไม่ต้องลงมือทำเองนั่นเองนะครับ เพียงแค่เราปักหมุด เราก็สามารถที่จะไปยังสถานที่หมายได้ถูกต้องและแม่นยำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวอย่างทริคเล็กๆสำหรับการใช้เทคโนโลยีนะครับ ในส่วนของ Google Map มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เอาเป็นว่าในช่วงนี้เราสามารถที่จะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวโรคระบาดเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ